มาสร้าง มาเลย มาเลยนี่คือใช่ อันนี้คือแม่น้ำเมยนะครับ
<laughs> หาแม่น้ำเมย
โอ้ยอยากอาบน้ำ
<laughs> โดดเลยผม
เดี๋ยวว่า อยู่ข้างบนเหนือเนี่ย
สะพานรับน้ำหนักได้เหรอ
นั่นน่ะดิ
คันเหล็กสวยแล้ว สวยสวย
สวยมากครับ สนุกมาก
ไปเลย สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีมาสำรวจโรงเรียนหน่อย ครับ พอเข้าป้ายโรงเรียนมานะครับก็มีห้องน้ำอยู่ขวามือ ห้องน้ำก็ค่อนข้างโอเคฮะ นี่ฮะ มาสำรวจก็ขนมมาแจกด้วย <laughs> เรามาดูตรงนี้ว่าเป็นอะไรบ้างครับ ก็ป้ายห้องน้ำตรงนี้เป็น อ๋อ เป็นที่เลี้ยงน่าจะไปเลี้ยงปลาหรือเลี้ยงกบนะครับ อ่ามีแหล่งเพาะพันธุ์ด้วย ส่วนตรงนี้ ไม่จะเป็น โรงครัวหรือเปล่าน่าจะเป็นโรงครัว นี่น่าจะเป็นบ้านพักครูนะครับ นี่ฮะ วันนี้เป็นโรงอาหารใช่ด้วย นี่คือโรงเรียนที่สองนะครับ เป็นโรงเรียนที่สอง นี่เป็นโรงเรียนที่สองที่จะสำรวจนะครับ นี่เป็นอาคารเรียน นี่เป็นอาคารเรียน แล้วก็มีห้องน้ำนี่อีกที่หนึ่ง มาดูว่าอาคารเรียนมีอะไรบ้างนะครับ มีโต๊ะนักเรียนตอนนี้ค่อนข้างฝุ่นนะฮะ แต่ต้องมาทำความสะอาดนะครับ เพราะว่าโรงเรียนปิด เรามาดูทางซ้ายกันบ้าง มีอะไร นี่จะเป็นเครื่องกรองน้ำฮะ เป็นอุปกรณ์กรองน้ำ ของโรงเรียน นี่คือด้านหลังอาคาร แทงน้ำ แปลงเกษตรด้านหลังนะครับ แล้วก็ห้องเก็บของน่าจะเป็นอุปกรณ์ การเกษตร ชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวงบ้าน ตะ โคบี้
นะจะถามอะไร
เบอร์อะไรคะ ศูนย์หกหนึ่ง สี่ครัวเรือนอะหมู่บ้านนี้ บ้านกี่หลัง
อืมทีหลัง
เนี่ยหมู่บ้านเนี่ย
ยี่สิบเจ็ดนะคะ
ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ด
ประมาณประมาณเดี๋ยวต้องถาม
ชาวบ้านประมาณยี่สิบเจ็ด
ผู้ใหญ่บ้านอีกที
ยี่สิบเจ็ดครัวเรือน ก็ประมาณร้อยคนได้ไหมไม่ถึง
นี่ก็เป็นผู้ใหญ่บ้านได้เลยนะเนี่ยรู้
เฮ้
อืม
เขาเพิ่งไม่อยู่กรุงเทพเพิ่งมา
ครัวหนึ่งประมาณกี่คนอะสี่ห้าคนได้ไหม หลังนึง
หาข้อมูลโรงเรียนนะเนี่ย
อ้าวแล้วน้องไป
มา
น้อง
กรุงเทพพี่ก็โทรหาไม่
ข้อมูลอะไร
เดี๋ยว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 น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรับมอบไอ้ลูกฟุตบอลนี้หน่อย
ได้สิ ไปให้คุณครูนะ
นะครับ แล้วก็ฝากไว้ให้คุณครู
คุณครูไปไหนนะ
คุณครูก็หยุดโรงเรียน
เขาอยู่บ้านค่ะเขาอยู่ข้างล่างบ้านเขาอยู่ข้างล่างอ๋อ
แล้วก็เดี๋ยวสองสามวันเขาก็ขึ้นแล้วใช่ไหม
น่าจะขึ้นมานะ
เห็นว่าจะเปิดเร็วๆนี้
นี่ ให้เขาถือ เอาไป
นี่เราก็จอดถ่ายรูปกันนิดนึง ครับ อืม เออ
อ๋อผมพ้นมาตั้งนานแล้วครับผมลงมาแล้วครับตอนนี้ลงเขาอยู่
โอ้เดี๋ยวเราขึ้นไปนู่นนะครับ เดี๋ยวเราไปตรงนู้น
บ้านนี้เขาทำอะไรเนี่ย
โอ้
ตรงนี้ก็กลุ่มบ้านใหม่
อืม
เพราะว่ามันไม่มีไม่กี่หลังคาเรือน
ครับ พ้นไหม พ้นใช่ป่ะ สวัสดีครับพ้นนะ
ตอบตอบ
พ้นนะ
ตอบตอบ
มีอีกสี่คัน ไอ้ห้าคันห้าคัน สูงสูงงั้นเลย
ตอบครับตอบ
ห้าคันสูงสูงด้วยต้องยก
นู่นอ่ะ
ฝนฝนฝนตอบด้วย
มาเลยละ
อ้าวถาม
ไป
ขึ้นไปได้ไหมขึ้นไปข้างบนได้ไหม ได้เหรอ มันข้ามไปฝั่งนู้นได้ไหม
อ๋อแม่ละเมิง ครับ
ไปได้
เขาบอกว่าไปได้ไปได้ชาวบ้านอยู่กับชาวบ้าน
ทางอย่างนี้ใช่ป่ะถามทางเป็นแบบนี้ป่ะ
อ๋อ เป็นทางแบบนี้ อ๋อทางลูกรังอย่างนี้ กล้วยคืนนี้แก่แล้วใหญ่มากโอ้
เนี่ยอร่อยไม่บอก
ลอง
ไม่ดูสายยาค่ายา
ใช่ นี่ไงฉีดยาอยู่
วางล้อคอมร่องให้ดีๆหน่อยนะครับร่องค่อนข้างจะลึกร่องค่อนข้างจะลึกครับ ผมจอดรอตรงนี้ มันผ่านมาเห็นเห็นหลัง
มอไซค์มันเกะกะปะวะหรือว่าต้องถอยไม่หน่อยเข้ามาหน่อย
ได้ ได้อยู่พี่
สุดยอดเลย ไปรถได้ลากคอ หรือขาต้องลากรถไปค่ะ
โอ้โหร่องนั้นลึกเลย
รถโจนี่เสียงเหมือนเฮลิคอปเตอร์เลย
<laughs>
ไอ้ที่เขาบอกไปไม่ได้ผ่านมาหรือยัง ล่องล่องลึกเขาก็เข้าใจว่าไปไม่ได้แล้วพอรถบ้านเข้าไปไม่กันไม่ได้ไงเขาก็เลยไปเข้าใจว่าไปกันไม่ได้นี่มันจะมีสองสามกรณีแบบนี้ ไอ้บ้านนอกเรานะ แหมวันนี้เห็นภูผาแบกก้อนหินนี่ชื่นใจ
มีความสุขมีความสุข
เออคุณวอวันนี้เห็นในห้างมาแบกก้อนหินขึ้นเองนี่ชื่นใจเลย
ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสอง สิบสี่นาที สิบหกนาที
โรงเรียนนี้
ร้อนเหมือนกัน
เด็กกี่คน
ร้อนไหม
เอ ยี่สิบ หก
ยี่สิบหกคนปอนุบาลหนึ่งปหก
เออ
ใช่ไหม
มีชั้นอะไรมั่งเนาะ
ไหนเด็กโตคนไหนบ้างปใครปสี่บ้างปสี่ปห้ามีไหม อันนั้นเด็กโป่ง ไหนคนไหนปสี่คะ
ปไหนลูก
ตั้งแต่ปอะไร
สอง
อนุบาลหนึ่งถึงป
ให้ปสี่
หกป่ะ แค่ปสามเองเหรอที่โรงเรียนเนี้ย
ปสามมามามาหนูไปไปเอาไปเอารางวัลไปเอาขนมไป
ไหนใครปสามคะปสาม
ลูกชายด้วยนี่นี่ก่อนถ่ายรูปก่อนลูกถ่ายรูปก่อน
มีใครปสามบ้าง ยกมือ
เนี่ยมองกล้องหน่อยแล้วหนูชื่ออะไรนะที่ว่าปสามเมื่อกี้เนี่ยหาหาปสี่ไม่มีบอกมีแต่ปสาม
ไม่มี ปสองมีไหม ใครปสองบ้าง
หลังชน เดินขึ้นมา เป็น สนามเด็กเล่น แล้วก็ ตรงนี้น่าจะเป็นอาคารที่เป็นแบบห้องครัว ครับ นี่เป็นอาคารโรงเรียน
มากับออฟรถต้องขึ้นทางรถ
ครับ ประวัติชุมชนและหมู่บ้าน บ้านยะกะ เตอโคตะ กะเตะโคเป็นหมู่บ้านชาวกะเหรี่ยง ปกากยอตั้งอยู่บน สันดอยคำว่า ยะกะเตอโคแปลว่าสุดทางปลา ก่อตั้งมาแล้วประมาณห้าสิบปี อยู่หมู่สี่ตำบลแม่สองอำเภอท่าสองยางจังหวัดตาก ครับ โห อยู่ห่างจากตัวอำเภอแปดสิบเก้ากิโลทางทิศเหนือนะครับ ติดกับหมู่บ้านซุยปู ทางทิศใต้กับบ้าน ตะโคบี้ตะโคบี้ที่เราเพิ่งผ่านมาเมื่อสักครู่นะครับ ที่เราแวะไปทานข้าวกันอยู่ตอนเที่ยงนะฮะ มีประชากร หนึ่งสามสามคนจำนวนยี่สิบแปดหลังคาเรือนจำนวนยี่สิบแปดครอบครัวประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ทำเนียบครู
มีข้อมูลนักเรียนไหม
ไม่ไม่มีพี่มี เขาบอกว่าทางนี้ไปห้องน้ำ นี่ห้องน้ำ อยู่แค่นี้นะครับ แล้วก็ด้านขวานี่เป็น ลำห้วย แล้วก็ฝั่งตรงข้ามเป็น บ้านของชาวบ้านนะครับ
งานปลาดุก
ครับ
ตัวเล็กบ่อนี้สวย
ใหญ่ๆกว่า
ตัวเล็กเหมือนกัน
ครับ
เมื่อคืนแรกก็ได้เนอะ
แต่นั่นมันรับคนไม่ได้ไง
สองวัน เออเดี๋ยวรับคนไม่หมด
น่าจะโรงเรียนนะ
อ่าใช่โรงเรียน
สอนมาสองมานอนที่โรงเรียน เราเอาเต็นท์ไปด้วยอะไรเงี้ย มันก็ได้
ไม่เต็นท์น่ะใครมีก็เอามาถ้าไม่มีเดี๋ยวเพราะอย่างผมเนี่ยผมมีอยู่หลายหลัง
ใช่
แล้วอาจจะนั่นมาแต่ถ้าเกิดเอาไปเองจะดี
ที่ ชาวบ้านนะครับ ปิด
เปิดโรงเรียน
โอเค สวัสดีครับ ตอนนี้ สามโมง สามสาม วันนี้ฝนตกนะครับผมฝนตก แล้วก็มีหมอกนะครับ นี่เป็นโรงอาหาร เข้าไปดูกันครับ มีพัดลม เราเดินอ้อม โรงเรียนกันครับ ในห้องเรียน มีอะไรบ้าง เดี๋ยวออกขวามา ห้องเก็บอุปกรณ์ ห้องเก็บอุปกรณ์ อ๋อ เป็นพวกเครื่องมือการเกษตร ฝักบัวอะไรเนี่ยฮะ ตรงนี้มีแผงโซลาร์เซลล์นะครับ มีแผงโซลาร์เซลล์ ตัวนี้น่าจะเป็นห้องเก็บแผงโซลาร์เซลล์ ห้องน้ำหญิง ห้องน้ำชาย อ๋อ โอ้
ไหน โอ้ย เดินมาไม่เห็น
อ๋อมาด้านหลังนะครับ อ๋อ นี่แผงโซลาร์เซลล์ตรงนี้ ผมไม่แน่ใจว่าห้องเก็บแผงโซลาร์เซลล์ตรงไหน นี่เหมือนจะใช้ไม่ได้นะ นี่น่าจะเป็นแปลงผัก ใช่หรือเปล่า นี่แผงโซลาร์เซลล์อยู่ด้านใน มีสามแผง อ๋อเหรอ อ๋อ ที่โรงเรียนนี่ส่วนใหญ่เลี้ยงปลาดุกเนาะ มีบ่อปลาดุก มีห้องน้ำ
เขาเขาอันนั้นไงเขาหารายได้ไงเขาเลี้ยงเสร็จแล้วก็ขายได้ไง
ฮะ เป็นอาหารกลางวันได้ด้วยเนาะ
เป็นอาหารวันแต่ว่าจะน่าจะเลี้ยงขายเขาบอกเขาบอกว่าเป็นโครงการหารายได้
โครงการสร้างปลาสร้างรายได้เรือนเพาะชำ เออ อย่าเหยียบแน่
เฮ้ยตรงนั้นระวังบุ้งนะน่ะ
นะคะ
ต้นไม้
บอกต้องมีคนภาคกันคน โอ้โหไอตัวนี้มาอีกแล้ว
วันที่ หนึ่ง สามสี่วันที่สี่วันนี้ สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เป็น อร่อยมาก
ชอบสติ๊ก พี่ตูพี่ตูแบบว่า
เขาเรียก